เมื่อกี้กินหนึ่งลูกเหรอครับ
ใช่
ทำไมผมรู้สึกว่ามันเหมือนกับ อ่ะ
แป้งคือเหนียวพอดีมากอะ
ใช่แป้งคือเหนียวนุ่มพอดี
คือบางร้านแบบ กินเสร็จแล้วก็ต้อง คือไม่ออก
<laughs>
นี่คือรายการ challenge ทำอาหาร feel ชวนเพื่อนมาบ้านเนรมิตแต่ละจานโดยบกรายการข่าวและคนดัง เพราะถึงแม้ไม่ใช่เชฟ เราก็ทำอาหารได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการชิม
ครัวสามสี EP นี้นะครับยังอยู่กับผมอาร์มและเชฟแบงค์จากภัตตาคารเจียท่งเฮงจังหวัดเชียงใหม่นะคร
ครับสวัสดีคร
ับสวัสดีครับสวัสัดีเทปที่แล้วโหได้รับเสียงตอบรับดีมากเชฟครั้งที่แล้วเราคือแบบว่าเราแบบรสจัดๆไปแล้วครั้งนี้ทั้งหมดทั้งมวลก็เลยดูสิคุณ
บ ครับ เราจะมาสายหวานกันบ้าง
คือหวานพาสเทลมากนี่ก็พยายามหาสีเสื้อให้แบบพาสเทลเข้ากับสิ่งที่อยู่หน้าเราตรงนี้นี่คือร้านเด็ดร้านดังที่จะมาขอคำแนะนำที่จะมาท้าเชฟอาหมวยบัวลอยน้ำขิงครับ
อ่า ครับ <laughs>
และตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับเจ้าของร้านอาหมวยบัวลอยน้ำขิงคุณหนิงสวัสดีครั
สวัสดีค่
บ
สวัสดีครับ
ะ สวัสดีค่ะ
ถ้านึกภาพเวลาทำเนี่ยจะต้องนั่งพับเพียบใส่ชุดไทยสบายสวยงาม
ต้องเป็นหญิงเรียบร้อยกุลสตรีไทย
เรียบร้อยกุลจริงๆแล้วเป็นคนเรียบร้อยป่ะฮะ
ไม่กล้าพูดเยอะเลยค่ะ <laughs> เรียบร้อยเป็นบางเวลา
<laughs> อ๋อ
ค่ะ
ตามกาลเทศะ
ตามกาลเทศะช่วงเย็นรีแลกซ์ก็พูดเยอะหน่อย
อ๋อ
พูดถึงสิ่งที่พี่หนิงพามาวันนี้ก็คือร้านอาหมวย
<laughs> ค่ะ
ครับ
บัวลอยน้ำขิงซึ่งเห็นว่าเปิดได้ไม่นานด้วย
ใช่ค่ะ เพิ่งเปิดได้เพียง1เดือนเท่านั้นเอง
แล้วการที่เราเพิ่งเปิดได้ไม่นานเนี่ยฮะสูตรหรือวิธีการทำเคล็ดลับเราเอามาจากไหนครับ
ก็ทางคุณแม่
ครับ
ค่ะน้านาสอนมา เราไม่อยากจะเอาของพวกเนี้ย หายไป เราอยากให้ดึงสิ่งของพวกเนี้ยมาไว้อยู่ที่กรุงเทพ
โอ้ยน่ารักจังเลย
ใช่
คุณนี่มันเป็นเสน่ห์ของอาหารไทยจริงๆนะคือ
ใช่ครับ
ค่ะ
อาหารไทยอ่ะมันถูกถ่ายทอดรุ่นสู่รุ่นอ่ะคือเราก็จะกินในบ้านก่อนทำยังไงแม่ก็จะสอนลูกแล้วมันก็ลามมาจนเฮ้ยวันหนึ่งมันกลายเป็นธุรกิจเป็นแบบอะไรอย่างนี้ได้เนาะ
ใช่ ครับ ผมเห็นเบื้องต้นแล้วเดี๋ยวผมให้เขาอธิบายดีกว่าว่าอย่างแค่แป้งอย่างเดียวอ่ะเราเอาวัตถุดิบไทยอะไรบ้างที่จะมาย้อมสีให้เขาเนี่ย
นะ ฮะ
เราพูดถึงแป้ง
ครับ
ครับ
ก่อนนะคะ แป้งตัวบัวลอยเนี่ย เราจะใช้ตัวเป็นแป้งข้าวเหนียวนะคะ
ครับ
เราก็เอาตัวนี้นะคะ สีฟ้าก็จะเป็นอัญชันนะคะ
ครับ
ครับ
ตัวสีส้มค่ะ ก็จะเป็นแครอทสีเหลืองฟักทองค่ะ
สวยมาก ฮะ
ครับ
สีเขียวใบเตย แล้วก็สีม่วงมันม่วงนะคะ
อื ม
นะอันนี้คือแป้งของบัวลอยนะฮะ
ใช่ค่ะ
และสิ่งที่เอามาในวันนี้นะครับนั่นก็คือบัวลอยซึ่งมีทั้งแบบน้ำขิงแล้วก็
ไข่มุกค่ะ
บัวลอยไข่มุก
อ่าไข่มุก
รวมไปถึงอีกหนึ่งเมนูที่อยู่ด้านหน้าอันนี้น่าจะเป็น
ครับ
ถั่วแปบ
ถั่วแปบครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันที่บัวลอยก่อนนะครับซึ่งคุณพี่หนูนานะครับเป็นผู้ช่วยของ
ครับ
คุณหนิงนะฮะก็จะมาช่วยเราทำนะฮะมาทำให้เราดูดีกว่า
อ่า
เอาเริ่มต้นยังไงเอ่ย
ครับผม
ก็เอาสีส้มก่อนเนาะแครอทนะคะหยิบแป้งขึ้นมานะคะ
ครับ
แป้งนี้เราต้อง
นวดมาก่อนแล้วนวด
นวดไว้แล้วทิ้งเขาไว้นานขนาดไหนยังไง
เราทำการนึ่งนะคะนึ่งของตัวผลไม้ทั้งหมดรอให้เย็นแล้วก็มาผสมกับตัวแป้งแล้วก็นวดเสร็จแล้วเราต้องทำการแรปไว้ก่อน
ครับ ครับ
อื
อ่าและเพื่อ
ค่ะ
ม
ไม่ให้อากาศเข้าไปไม่งั้น่แป้งเขาจะแข็งกระด้าง
ใช ใช่ค่ะ
ครับ
ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนเลยนะครับว่าปกติถั่วแปบหาได้ตามทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยฮะคือก็จะแตกต่างจากของอาหมวยทั่วไปเนี่ยถั่วแปบเขาไม่มีไส้
ฮะ แต่นี่คือมีเป็นถั่วแปบมีไส้เดี๋ยวลองให้เชฟกินดูแล้วก็เดาว่าเขาใส่อะไรบ้าง
นะครับ
<laughs> challenge เชฟละหนึ่ง
<laughs> งานยากแล้ว
challenge เชฟละหนึ่งผมเห็นพี่หนูนาทำแล้วผมอยากทำบ้างขออนุญาตทำด้วยได้ไหมฮะ อันนี้คือเซตหนึ่งเซต
เซตหนึ่ง
ครับ
ลองทานคู่กับนี้ได้เลยนะคะ
อืม
คือถ้าวางตรงนี้โดยที่เราไม่รู้จักคุณหนิงหรือร้านนี้มาก่อนเราก็จะไม่รู้หรอกว่ามันคือถั่วแปบเชฟชิมเลยดีกว่า
ครับผม
เชฟชิมเลยหน้าตาดูดีมาก
ใช่ครับ
ไม่เหมือนถั่วแปบที่ทุกคนเคยเห็นมาแน่นอนกล้าพูดแบบนี้เลย สวยขนาดนี้รสชาติจะเป็นยังไงเชิญเชฟเลยจ้ะ
ได้เลยครับเอาเริ่มต้นที่ตรงไหนก่อนดีครับเพราะว่าดูจากรูปครับบางอันก็เคลือบด้วยถั่วบางอันก็
เชฟแบงค์ลองไหมฮะ
ค่ะ
เคลือบด้วยมะพร้าวเงี้ยครับจริงๆแล้วควรจะยังไง
ไส้ก็ไม่เหมือนกันอีก
เริ่มจากมะพร้าวก่อนก็ได้ค่ะไส้
อ๋อได้เลยครับผมไส้เผือกนะครับ
ค่ะ
ปกติแล้วเนี่ยเวลาเราทานตัวเนี้ยฮะมันจะนุ่มด้วยถั่วแปบของเขาถ้าให้เดาอ่ะก็คือในขั้นตอนของการทำอ่ะครับเขาอาจจะต้องมีการใช้น้ำอุ่นเพื่อทำให้แป้งเนี่ยนุ่มเวลากัดไปอ่ะครับตัวไส้ด้านในกับแป้งด้านนอกอ่ะความนุ่มมันเท่ากันเลยแล้วมันก็เลยรวมตัวกันเป็นเนื้อเดียวกันแล้วความหวานเขาพอดี
ขอชิม
พอมาลองดิฟกับน้ำตาลนะครับน้ำตาลจะไม่ได้นิ่มแล้วก็จะมี texture กรุบๆ
อือหือ
ให้เราได้เคี้ยวเงี้ยครับถ้าทานธรรมดาทานแบบนี้ก็อร่อยหรือถ้าจะจิ้มน้ำตาลแล้วก็งาด้วยเนี่ยผมว่ามันมีเสน่ห์อีกแบบหนึ่ง
แป้งคือเหนียวพอดีมากอะ
ใช่แป้งคือเหนียวนุ่มพอดี
คือบางร้านแบบ กินเสร็จแล้วก็ต้อง คือไม่ออก
<laughs> แต่ตรงเนี้ยผมว่าพอดีมากเป็นความเหนียวความหนึบความนุ่มที่พอดี
ผ่านพ้นเมนูแรกไปแล้วกับถั่วแปบซึ่งโอ้โหเป็นถั่วแปบที่มีเอกลักษณ์มากกล้าพูดได้เลยว่าไม่มีถั่วแปบที่ไหนเหมือนแบบนี้ซึ่งนอกจากถั่วแปบตรงนี้แล้วมาเมนูที่ 2เลย
ครับ ใช่ ยังมีบัวลอยอีกครับ
ได้
และอีกหนึ่งเมนูที่เป็นแบบ signature ของร้านนะครับอาหมวยบัวลอยน้ำขิงนั่นก็แน่นอนต้องเป็นบัวลอยน้ำขิง
ครับ บัวลอยน้ำขิงที่อยู่ตรงกลางนี้แน่นอน
ใช่ซึ่งนอกจากน้ำขิงแล้วก็ยังมีเป็นบัวลอยไข่มุกเวลาที่จะกินบัวลอยน้ำขิงแนะนำยังไงครับคือมันควรที่จะหมดไปในลูกเดียวเลยหรือว่าตัดหั่นได้
ครับ
ควรลูกเดียว
ไม่ตอนแรกเรากินน้ำก่อนเรากินน้ำขิงเราคิดว่าน้ำขิงอันเนี้ยมันกินง่ายมากมันไม่แทงคอมันไม่บาดคอ
เป็นยังไงครับเชฟครับ
บัวลอยน้ำขิงที่นี่มันดูลงตัวกันไปหมดเลยแต่ถ้าเราแยกกันนะแยกกินน้ำขิงก็อร่อยและไม่แทงคอแยกกินบัวลอยก็จะมีความหวานอ่อนๆอยู่ในนั้นแต่พอมารวมกันแล้วมันดูมีเสน่ห์มากเลยครับมันดูรู้สึกคล่องคอมันเข้ากันมากระหว่างตัวแป้งกับตัวน้ำขิงนะครับ
เดี๋ยวเราจะ หนึ่งลูกหนึ่งคำเหมือนที่คุณหญิงบอกนะฮะ
ครับ เป็นไงบ้างครับพูดเลยตอนนี้ฮะพูดเลยครับ
พูดเลย
เมื่อกี้กินหนึ่งลูกเหรอครับ
ใช่
ทำไมผมรู้สึกว่ามันเหมือนกับ
เป็นพรีเซนเตอร์คนใหม่
อ๋อไม่ใช่
ได้นะฮะ
เหมือนไหมฮะคุณผู้ชมครับ
หอม
อร่อยใช่ไหม
หอมงา
มันดีงามอ่ะ
หอมแบบ
มันดีงาม
ผ่านน้ำขิงไปแล้ว
ครับ
ได้
อีก2อย่างที่เหลือเลยฮะ
ต่อเป็นบัวลอยนะฮะจะบอกว่าบัวลอยเนี่ยด้วยความที่ว่าเขาใช้สีจากหลาย
ค่ะ
ingredients ครับด้านในก็จะเป็นอย่างนี้ฮะจะเป็นสีสันสวยงามนะครับปกติแล้วความสีสันของอาหารเนี่ยแต่ละอย่างถ้าเกิดว่ามีสีมากกว่า3สีขึ้นไปเขาก็จะบอกว่ามีสีสันสวยงามมีสีครบอะไรเงี้ยครับแต่ตรงนี้มีถึง5สี
ก็บอกถึงบอกไงว่าเป็นสีมงคล
ครับเดี๋ยวต้องลองชิมดูนะฮะ
มี5 สีเลย เดี๋ยวเชฟ
ขออนุญาตนะครับ
เมนูนั้นเดี๋ยวของผมเป็นอันนี้เลยก็ได้ฮะ
ได้ค่ะมีเลือกสีไหมคะอยากเอาไม่มี
คือก็เหมือน ไม่มีครับไม่มีฮะ เหมือนกันแต่ว่าเปลี่ยนขนาดถูกไหมฮะ
อ๋ออันนี้มีไส้นะคะ
อ๋อมีไส้เหมือนกับบัวลอย
อ๋อไม
เฮ้ยไม่เหมือนกันอีกอันนี้คือบัวลอยอาหมวย
่ บัวลอยอาหมวยค่ะ
ตัวบัวลอยอ่ะมันนุ่มมากแต่ว่าตรงเนี้ยเราอาจจะไม่เซอร์ไพรส์เท่าไหร่เพราะว่าความนุ่มอ่ะเราไปเซอร์ไพรส์ตอนที่เป็นถั่วแปบละซึ่งแป้งตัวเดียวกัน
แป้งดีมาก
ใช่อันเนี้ยความนุ่มของบัวลอยเนี่ยอันเนี้ยเราให้เต็มอยู่แล้วที่เซอร์ไพรส์อีกอย่างหนึ่งอ่ะก็คือการเลือกมะพร้าวลองกินมะพร้าวดูนะฮะปกติเวลาเรากินบัวลอยเราก็ต้องแยกระหว่างแบบคือมะพร้าวเขาจะแข็งๆบ้างอะไรบ้างถ้าเกิดว่าเลือกไม่ดีเนาะแต่ตรงเนี้ยคัดสรรวัตถุดิบมาได้เป็นอย่างดีเลยครับกินคำที่2ความนุ่มก็ยังมีอยู่คือคำแรกเนี่ยที่ว่าอร่อยไม่ได้ฟลุกเพราะคำที่2ก็อร่อยเหมือนกัน
เสน่ห์ของทุกอย่าง
ครับ
ของทุกเมนูที่มีไส้ของร้านนี้ก็คือมันมี texture มากกว่า1 texture
ครับเวลาเราตัดไข่หวานนะครับมันจะมีไข่แดงออกมาใช่ไหมตัวไข่แดงอ่ะมันจะเป็นตัวที่ช่วยเบรกความหวานถ้าเกิดว่ากินไปรวมกันแล้วมันจะพอดี กินไข่หวานไปละไม่หวานไปจบพอดี
จบเลยจบเลย อ่ะเชฟครับถ้าเกิดว่ามีอะไรอยากจะแนะนำเพิ่มเติมสำหรับอาหมวยบัวลอยน้ำขิง
นะฮะครับ อาหมวยบัวลอยน้ำขิงเป็นร้านที่ครบรสมากมายอยู่แล้วสำหรับเขาจุดเด่นที่ผมมองร้านนี้นะฮะได้ใช้วัตถุดิบแท้ที่เป็นวัตถุดิบจากธรรมชาติในการดึงสีดึงกลิ่นดึงต่างๆไว้แต่ถ้าจะให้เพิ่มเติมจะให้แนะนำครับเราอาจจะทำเป็นช่วงเทศกาลก็ได้อย่างหน้าร้อน
อืม ครับ อืม
เราจะเป็นบัวลอยมะม่วงไหม
อ่า
บัวลอยทุเรียนไหมคู่กับน้ำกะทิของเราอะไรเงี้ยครับถ้าในช่วงเทศกาลคริสต์มาสหรือ
อาหาร
ช่วงเทศกาลอื่นๆก็เอาผลไม้ที่เด่นใน
อ่า
อืม
ช่วงฤดูนั้นน่ะเอามาใส่น่าจะเพิ่มความสนุกอย่างหนึ่งให้กับลูกค้านะครับ
ถามคุณหญิงหน่อยละกันนะครับมาร่วมรายการกับเราวันนี้เป็น
ได้เลย
ครับ
ไงบ้างเอ่ย
ก็เพิ่งเปิดร้านนะคะเปิดประสบการณ์ใหม่ด้วยรู้สึกดีค่ะพี่ๆน่ารักค่ะเชฟน่ารักด้วยแนะนำหญิงก็รู้สึกว่าโอเคมีแรงบันดาลใจที่จะไปพัฒนาร้านต่อไปนะคะ
ครับ ครับ <laughs> ขอบคุณครับครับ ครับ
ดังนั้นช่วงนี้ฝากร้านได้เต็มที่เลยครับ
ขอฝากร้านอาหมวยบัวลอยน้ำขิงนะคะอยู่ที่ปั๊มคาวเทคเพชรพระเทพนะคะเส้นตัดใหม่พุทธมณฑลสาย 4นะคะอนาคตนะคะคิดไว้ว่าอยากจะให้ร้านนี้กระจายไปทั่วประเทศไทยนะคะเมนูจะอัปเดตขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆค่ะ
ครับ
ครับ
ให้ลูกค้าได้ทานของดีกันนะคะ
และหลังจากที่เรานะครับได้ชิมทั้งถั่วแปบนะครับทั้งบัวลอยน้ำขิงทั้งบัวลอยไข่มุกแล้วก็ทั้งบัวลอยอาหมวยจากร้านอาหมวยบัวลอยน้ำขิงต้องบอกเลยว่าครัวสามสี
ครับบัวลอยน้ำขิง ครับ เชฟการันตีร้านนี้อร่อยครับ
อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ